อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มต้นการติดตั้งโปรแกรม Arduino IDE เลยนะครับ หลังจากที่ผมได้บรรยายนะครับในเรื่องของโปรแกรมทั้งหมดแล้วนะครับพอเป็น PowerPoint ไปอ่าเรามาลองติดตั้งโปรแกรมนะครับ ไอ ดี อี กันนะครับ อันดับแรกเนี่ยเราก็ไปดาวน์โหลดนะครับที่เว็บไซต์นะครับของ Arduino นะครับ โดยที่เราพิมพ์คำว่า www นะครับ arduino ino cc นะครับ อพอเราเข้ามาในเว็บไซต์ของ Arduino แล้วเนี่ยเราก็ไปที่ซอฟต์แวร์ นะครับ พอซอฟต์แวร์เนี่ยจะมีให้เราเลือกนะครับ ถ้าเราเลือก Windows Win เซเว่น and New นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการเลือก เลือกดาวน์โหลดตัวติดตั้งตัว Setup มานะครับ แต่ถ้าเราเลือก Windows.zip เนี่ยก็จะเป็นตัวไฟล์ที่ zip ไว้แล้วก็ไปแตกใส่ไดรฟ์ C นะครับ อันนี้ผมขอให้เลือกเป็น Windows เซเว่น Setup นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากด just download นะครับ กด just download นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดนะครับตัว Arduino IDE มาให้เรานะครับ ถ้าเราเลือก ตัวที่สองตัวนี้นะครับ มันก็จะต้องไปถาม license หรือซื้อตัวลิขสิทธิ์มานะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว shareware นะครับ สามารถดาวน์โหลดให้เราติดตั้งโปรแกรมได้เขียนโปรแกรมได้นะครับ ตัวนั้นเราก็จะไม่มีปัญหานะครับ หลังจากเราเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ อันดับแรกเนี่ยดับเบิลคลิกที่ตัวโปรแกรมนะครับ แล้วตอบ yes นะครับ อ่า error โปรแกรม อ่า error โปรแกรม ตัวนี้ อ่า นะครับทีนี้เราก็ยืนยันไปครับยอมรับนะครับ แล้วก็กด next กด install นะครับ โปรแกรมก็จะทำการ install โปรแกรมนะครับ ลงไปที่ ไดรฟ์ C นะครับ ในโปรแกรมนะครับ Program Files นะครับ ที่เป็นวงเล็บ เอ็กซ์ แปดหก นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมเป็น Windows อ่า หกสิบสี่ บิต มันก็เลยจะเป็น เอ็กซ์ แปดหก ไปนะครับ เดี๋ยวรอสักพักนึงนะครับ หลังจากโปรแกรมติดตั้งเสร็จแล้ว อ่าทีนี้ติดตั้งเสร็จแล้วก็กดโค้ดครับ นะครับหลังจากเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับอันดับต่อมาเนี่ย เราต้องมาติดตั้งอ่า driver นะครับ อ่าของโปรแกรมอ่าบอร์ด Arduino นะครับซึ่งผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับซึ่งถ้าตอนนี้ผมใช้เป็นบอร์ดรุ่น อ่าเวอร์ชันสามนะครับเราก็จะติดตั้ง ซี เอช สามสี่หนึ่ง นะครับตัวนี้แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันสองเนี่ยจะใช้ ซี พี สองศูนย์หนึ่งนะครับตัวนี้เราใช้ตัวนี้แล้วก็กด install ไปนะครับ ตอบ yes ครับ กด install ครับ อันนี้ของผมติดตั้งไว้แล้วนะครับมันก็เลยทำเกิดขึ้น error ขึ้นมาอ่าผม uninstall ตัวนี้ออกไป อ่าผม uninstall เสร็จแล้วผมก็ install ใหม่นะครับปั๊บ นะครับ อ่ามันก็ทำการมันก็จะบอกว่า surface เสร็จแล้วนะครับก็กดโอเคนะครับตอนนี้เราก็สามารถที่เสียบบอร์ด Arduino ไปปุ๊บมันก็สามารถที่จะเห็นพอร์ตของ Arduino ได้เลยนะครับพอเราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ อ่าตอนนี้เดี๋ยวผมเปิดไฟล์ขึ้นมานะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เปิดโปรแกรม Arduino ครับ Arduino อ่าเดี๋ยวผมย้ายมานี่ก่อนนะครับ ปั๊บเปิดโปรแกรม Arduino นะครับ Copy นะครับลิงก์ไฟล์ตัวนี้นะครับ เพราะว่าทำไมต้อง Copy เราจะ Copy ไฟล์ตัวเนี้ยนะครับมาทำการติดตั้งบอร์ดของ อี เอส พี แปดสองหก ถ้าเป็น อี เอส พี สามสอง เราก็ต้องไปหานะไฟล์ JSON ที่เป็นของ อี เอส พี สามสอง อันนี้ผมใช้ อี เอส พี แปดสองหก ก็มาที่ไฟล์นะครับ มาแล้วก็มาไปที่อ่า Preference นะครับใน Preference เนี่ยนะครับให้ติ๊กที่หมายตรงโชว์นะครับตัวนี้ Output ให้เป็น Compile นะครับพอเลือก Compile เสร็จปุ๊บในช่อง add add addition additional นะครับ board นะครับ manager นะครับ ยู อาร์ แอล ตัวเนี้ยก็ copy ลิงก์ตัวนี้มานะครับที่ผมใส่นะก็คือตัวนี้นะครับ http นะครับ arduino json นะครับ พอเรา copy เสร็จแล้วเรากดโอเค นี่คือเสร็จกระบวนการที่หนึ่งละโอ้แต่นี้ลืมบอกไปนะครับในไฟล์นะครับ preference เนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เรากำหนดฟอนต์ขนาดฟอนต์ตอนนี้ผมเลือกเป็นสิบแปดเพราะตัวหนังสือเนี่ยจะใหญ่ขึ้นนะครับเดิมที่มันติดตั้งมาให้เนี่ยมันจะมีตัวขนาดเท่าสิบสองอันนี้ผมให้เป็นสิบหกแล้วกันนะครับเราจะได้ดูตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเรามาดูที่ Tool นะครับ ในบอร์ดของเราเนี่ยมันมีแค่บอร์ดของ Arduino อาร์ สาม นะครับ เป็น Arduino Young Arduino Undo Uno นะครับ Arduino Nano Arduino Mega นะครับ พวกนี้เราก็ ยังไม่สามารถใช้งานได้เกือบทั้งหมด ทีนี้เราก็มาที่นะครับเรื่อง Board Manager Board Manager ปุ๊บเราพิมพ์คำว่า อี เอส พี แปดสองหกหก อ่ามาแล้วครับ เราก็จะได้ตัวไฟล์ install มันจะขึ้น อี เอส พี แปดสองหก by อี เอส พี Community นะครับ ตัวนี้เรากด install เลยนะครับ อ่าเรากด install มาแล้วนะครับ ปั๊บเราก็กดโค้ดเลยครับ พอกดโค้ดเนี่ยเราดูปุ๊บเนี่ยครับในบอร์ดนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมีบอร์ด อ่า อี เอส พี แปดสองหก บอร์ด สามจุดศูนย์ นะครับจุดหนึ่งเข้ามา แล้วเราก็มาเลือกนะครับให้เป็นนะครับ R Node เอ็ม ซี ยู หนึ่งจุดศูนย์ อี เอส พี สิบสอง อี นะครับ เลือกตัวนี้ไว้นะครับ สังเกตง่ายๆอ่า นะครับ COM port เราตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ ยังไม่มีอะไรเลยนะครับ ต้องจนกว่าเราจะมีทำการเสียบตัว Arduino นะครับ อี พี แปดสองหก ลงมานะครับอ่าทีนี้เราติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราได้บอร์ดแล้ว ตอนนี้เราก็มาทำการติดตั้ง Library นะครับ ซึ่งในที่เนี้ยผมมีอุปกรณ์อยู่นะครับ จะที่ที่จะสอนจริงๆก็คือ เป็นการเชื่อมต่อระหว่าง ไลน์ นะครับ ส่งค่าข้อมูลไปให้ ไลน์ นะครับ แล้วก็ ใช้ อี พี เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง นะครับ ทีนี้ เรามา install ดี เอช ที หนึ่งหนึ่ง ก่อน นะครับ อ่า include นะครับ library นะฮะในที่นี้ผมเลือกเป็น manager library นะครับ อ่าผม install ตัวที่เป็น simple ดี เอช ที ไปก่อน อันดับแรกนะครับ อ่ามันก็จะขึ้นมาให้นะครับ library manager อ่าไปใหม่นะครับอ่า square นะครับ แล้วก็ include library แล้วก็เลือกคือ manager library นะครับ มันก็จะทำการนะครับอัปเดตนะครับ list นะครับขึ้นมานะครับ for install library นะครับ อ่าทีนี้ผมก็ในช่องนี้ครับที่มี cursor กระพริบอยู่ ผมก็พิมพ์คำว่า simple นะครับ ดี เอช ที เข้ามานะครับ อ่าได้แล้วนะฮะทีนี้ผมก็มา install นะครับ ก็เอาเวอร์ชันล่าสุดแล้วกันนะครับปั๊บกด install จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเวอร์ชันมันคือ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่งสาม นะครับ นะผมกดอัปเดตสักนิดหนึ่งนะครับจะได้เวอร์ชันตัวใหม่เข้ามานะครับก็น่าจะเป็น หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ อ่าได้มาละ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่งสี่ นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยฮะ อ่าเราก็มาอัปเดตอะไรครับอีกตัวหนึ่งก็คือ นะครับอ่าเดี๋ยวผม copy มานิดหนึ่งนะครับก็คือตัวที่เป็น Wi-Fi Manager นะครับ copy นะครับ ก็พิมพ์คำว่า Wi-Fi Manager นะครับ อ่าขึ้นมาไหมไม่ขึ้น อ่าเลื่อนลงมาครับหาคำว่า Wi-Fi Manager อ่านี่ครับผมเจอละ Wi-Fi Manager นะครับผม install ก่อน สองจุดสาม นะครับ install นะครับ อ่าพอ install เสร็จแล้วเนี่ยในไฟล์ Manager ดูได้มีให้มีให้อัปเดตไหมอ่าเรียบร้อยนะครับผม install เป็น สองจุดศูนย์สาม เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับสองตัวนี้นะครับมาผมมาก็มาติดตั้งนะครับเขตนะครับของ ไลน์ นะครับอ้อลืมไปนะครับผมก็มา Trident Trident นะครับ Trident Line นะครับ Trident Line อีกทีหนึ่งนะครับ Scratch นะครับ Include Library Manager Library มันมีวิธีกันสองอย่างคือ add เป็นไฟล์ .zip มานะครับแต่นี้ผมจะผมติดตั้ง Library Manager ผ่าน Library Manager เลยกันนะครับมันจะได้ชัวร์กว่ากันนะครับเพราะว่า มันได้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับเวลาเราทำการติดตั้งได้ง่ายนะครับอ่าทีนี้ผมก็พิมพ์คำว่า Trident นะครับ ที ดี นะครับ Line อ่าขึ้นมาแล้วก็กดเอาเวอร์ชัน สามจุดสาม นะครับ install เลยครับ มันมีสองอย่างก็คือกด install กับ install ตรงนี้นะครับถ้ามันเป็นเวอร์ชันล่าสุดมันจะกลายเป็นอัปเดตแต่ถ้าเรายังไม่มีเคยติดตั้งอย่างเครื่องผมเนี่ยถอนไปมีติดตั้งมันยังจำไว้ที่อ่า registry ของ Windows อยู่นะครับ อ่าทีนี้เรียบร้อยเป็น สามจุดศูนย์สาม ละแล้วก็โค้ดนะครับทีนี้ ต่อมาเราก็มาติดตั้งนะครับ library ของ ดี เอช ที นะครับก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ add scratch นะครับแล้วก็ include library แล้วก็ไปที่ add zip library นะครับเราก็ไปหา path ที่เรามีไฟล์ตัวนี้หรือดาวน์โหลดมาไว้นะครับในที่เนี้ยผมเก็บไว้ที่ได E นะครับแล้วก็อยู่ในห้องอบรมออนไลน์นะครับสอนออนไลน์นะครับ สอนออนไลน์เสร็จแล้วผมก็มาที่ ดี พี นะครับแล้วก็ห้อง Setup นะวันนี้ผมจะมีสองตัวนี้นะครับก็ทำทีละตัวนะครับผมก็กด Open อ่ามันก็จะบอกว่า add library name sensor Alert alert already exist เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ผมก็มาทำอีกตัวอ่า ผมมันน่าน่าจะมีอยู่ของมันนะครับ เดี๋ยวผม ดูในนี้แป๊บหนึ่งนะครับ ใน library มีไหมโอ้ถ้ามีอยู่เดี๋ยวอ่าเซตปุ๊บเดี๋ยวผมลบออกไปนะครับ ลองลบชุดนี้ออกไปก่อนนะครับ อ่า ถ้าจะดูไม่มีนะครับ ตอนนี้ไฟล์ชุดนี้ไม่มีละนะครับ อ่า ผมก็มาติดตั้งใหม่นะครับ ก็ screen include library manager อ๋อผมไม่เอา manager เนาะผมโทษทีนะครับ ผมต้องเป็น add to zip นะครับ อ่า include add to zip พอดีผมดาวน์โหลดตัวนี้มานะครับ ถ้าเราโหลด library เราก็จะเป็นดาวน์โหลดตัวที่มัน อ่ามันมีให้ดาวน์โหลดเยอะหลายตัวเราก็อาจจะดาวน์โหลดติดมาติดตั้งไม่ถูกนะครับ สื่อออนไลน์ แล้วก็ ดี พี แล้วก็ Setup อ่าผมติดตั้งตัวนี้ปั๊บ เรียบร้อยนะครับ ไม่ไม่ขึ้นแถบสีแดงเลยนะครับ เมื่อกี้ถ้ามัน error หรือมีไฟล์ซ้ำเนี่ย ตรงเนี้ยแถบเนี้ยจะเป็นสีแดงนะครับ แต่ว่ามันติดตั้งไม่เสร็จ อ่า เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ผม อ่า add อีกตัวหนึ่งนะครับ ดี เอช ที นะครับ ก็ไปที่ disk E สอนออนไลน์ ดี พี Setup นะ ดี เอช ที เรียบร้อยเราก็มาดูนะครับ ใน Arduino Library เห็นไหมครับ มาละสองไฟล์ที่เรา add zip มานะครับ โอเค ตอนนี้เราก็พร้อมละนะครับ พร้อมที่จะใช้งานละ จริงไหม ก็เดี๋ยวผมลอง test ด้วยชุดคำสั่งตัวนี้ ซึ่งผมทำไว้อยู่นะครับ น่าจะ อ่า ตัวนี้น่าจะได้ นะครับ อ่า ผมลอง compile ดูนะครับ เป็น compile แปลงไฟล์เฉยๆนะครับ ว่าโค้ดที่เราเขียนเนี่ยมันถูกต้องไหมมี error ไหมนะครับ ถ้าเราทำไม่ถูกต้องเนี่ย มันก็จะ error ตั้งแต่บรรทัดแรกก็คืออย่างเช่น include dht dot h เนี่ย มันก็จะหา library ไม่เจอนะครับ มันก็จะฟ้องว่าไม่พบ directory นะครับ ตรงนี้ก็ขอให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผม อ่าตอนนี้โปรแกรมไม่มี error นะครับ แสดงว่าพร้อมใช้งานละนะครับ โปรแกรมตัวนี้ทั้ง ดี เอช ที ไม่มี error นะครับ ถ้าเราทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็แสดงว่าเราติดตั้งโปรแกรมเรียบร้อยนะ อ่าทีนี้เรามาดูนะครับ เรามาลองเสียบนะครับ สาย ยู เอส บี เข้ากับ Node เอ็ม อี ซี ยู นะครับ ถ้าเราดูตอนนี้นะครับใน tool นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ COM port ไม่เจอ ถ้าเราเสียบแล้วจะเกิดอาการอะไรครับนะครับ นะครับ จะมีสัญญาณการเชื่อมต่อพอร์ตก็คือดังติ้งนองตีติ้งตีตีตีนี่ขึ้นมานะครับ ถ้าเราดูตอนนี้เราจะยังไม่เห็นพอร์ตเราคลิกไปก่อนนะครับ แล้วก็ไป tool ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ขึ้นเป็น COM สามนะครับ ตรงนี้ แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ผมลอง sample นะครับ ดาวน์โหลดอะไรครับ ผม sample มานะครับ ก็ อี เอส พี แปดสองหก นะครับ แล้วก็เลือก Blink นะครับ มันจะได้ไฟล์ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ แต่นี้มันจะเป็น แอล อี ดี built in นะครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ดูไว้นะครับ ตอนแรกไฟตัวนี้ยังไม่กระพริบเลยนะครับ หลังจากที่ผมนะครับดาวน์โหลดนะครับ อัปโหลดไฟล์ลงเข้าตัว อี พี แปดสองหก เปอร์เซ็นต์ก็จะวิ่ง แปดเปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือ compile ไปแล้ว สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จนกว่ามันจะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ แอล อี ดี built-in นี่ผมเริ่มไฟเป็นไฟกระพริบแล้วตอนแรกไม่ไม่กระพริบเลยนะครับ แสดงว่านะครับโปรแกรมตอนนี้ที่เราติดตั้งเนี่ย compile ผ่านแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต่อไปแล้วก็มาเรียนรู้นะวิธีการ อ่านค่า ดี เอช ที ของอุณหภูมินะครับ แล้วก็ Photo Sensor ต่อไปในรายงานต่อไป แล้วก็การสั่งการผ่านสวิตช์นะครับ อันนี้คือเป็นการสอนวิธีติดตั้งโปรแกรมนะครับ Arduino IDE ให้พร้อมใช้งานนะครับ